Toyota Vigo 3.0 Prerunner นะคะ คันนี้สายลมบอกเลยว่าเป็นคนที่ turn มาด้วยตัวเองนะคะ เจ้าของเดิมบอกนิดนึงทำงานเป็นพนักงานโรงพยาบาลนะคะ ราคาคันนี้ถูกกว่ารถอีโคคาร์นะคะ ชอบอย่างหนึ่งรุ่นนี้ตรงนี้มันจะกว้างนะคะ เวลาเรางอเข่าทำอะไรเนี่ยเห็นไหม ได้สะดวกสบายนะคะฝ้าเพดานเนี่ยสะอาดสะอ้านมาก 2,982 ซีซีนะคะ 163 แรงม้านะ คันอะไรอยู่ครบครันค่ะไม่มีตำหนินะ4ประตูราคาถูกเท่าอีโคคาร์ทำไมถึงว่างั้น เพราะสายลมจะขายแค่ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี วันนี้มี Toyota Vigo 3.0 Prerunner นะคะ สีขาวเทานะคะ เกียร์ธรรมดาปี 2007 นะคะ เป็นโฉม VN Intercooler นะคะ ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นแชมป์นะคะ นี่คือโฉมสุดท้ายนะ คันนี้สายลมบอกเลยว่าเป็นคนที่ turn มาด้วยตัวเองนะคะ เจ้าของเดิมบอกนิดนึงทำงานเป็นพนักงานโรงพยาบาลนะคะนำคันนี้มา turn นะคะ turn เป็นรถครอบครัวนะคะราคาคันนี้นะ แต่ยังไม่แจ้งจะบอกไว้เลยว่าราคาคันนี้ถูกกว่ารถอีโคคาร์นะคะเอามาดูก่อนค่ะว่ายางนะคะ ยางใช้ได้อีกนานๆ ดอกยางยังอยู่เต็มนะคะโยโกฮาม่านะคะ ซูมเข้าไปได้เลยค่ะ ยางนี่สบายใจหายห่วงเนาะ คิ้วกันศาสตร์ใส่ให้ครบนะคะ ซูมเข้าไปด้านใน ซูมเข้าไปเลยค่ะว่าภายในเนี่ยอลังการมากสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็เบาะนะคะเบาะหนังนี่หุ้มให้ใหม่เนาะเพราะว่าอันเก่ามันเหลืองมันซีดมันขาดบ้างนะคะ ซูมเข้ามาเลย หัวเกียร์นี่หุ้มให้ใหม่นะคะ หัวเกียร์อันเดิมคือมัน เป็นรอยนะคะ ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่ พวงมาลัยก็ทำให้ใหม่นะคะ เป็นรอยแตกลายงาทำให้ใหม่เลยเนาะ นี่ตรงนี้นะคะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้ มีกล้องหลังด้วยนะคะ กล้องหน้าด้วย จริงๆเจ้าของเดิมเขาขอกลับนะ บอกว่าขอไว้ก่อนนะคะสำหรับลูกค้านะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงก่อนการแรก เป็นไงคะ เสียงเดิมๆสตาร์ทไม่ได้ติดปึ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บนะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ เช็คทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เลขไมล์เดี๋ยวสายลมบอกเลยนะคะว่าเลขไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์อยู่ที่ 265,893 กิโล ถามว่าไมล์น้อยไหมไมล์น้อยนะ กับรถปี 2007 นะคะ ลูกค้า เบาะสีเบรดนะคะ ลูกค้าเป็นเจ้าของคนแรกที่นั่งเบาะสีนี้นะ เพราะว่าหุ้มให้ใหม่หมดเลยนะคะ มาดูเบาะด้านหลังซูมเข้ามาเลยนะคะ ด้านหลังนี้ สะอาดสะอ้านชอบอย่างหนึ่งรุ่นนี้ตรงนี้มันจะกว้างนะคะ เวลาเรางอเข่าทำอะไรเนี่ยเห็นไหม ได้สะดวกสบายนะคะฝ้าเพดานเนี่ยสะอาดสะอ้านมากท่านผู้ชมซูมได้เลยเนาะ รถปี 2007 ได้ขนาดนี้คือสุดยอดแล้วนะคะอ้าว ด้านหลังเดี๋ยวจะบอกว่าขนของเยอะไหมนะคะแม็กไลเนอร์เป็นยังไงบ้างนะ นี่เขาติดไว้ข้างหลังเลยกล้องนะคะใช้งานได้ปกตินะตรงนี้นะคะแม็กไลเนอร์นะไม่ค่อยได้ขนของซูมเข้าไปเลยนะคะแทบจะไม่มีตำหนิแม็กนี่แม็กเดิมมากับรถนะคะบ่งบอกว่าไม่ค่อยได้ขนข้าวขนของนะคะ อาจจะมีฝุ่นบ้างเพราะว่าเราจอดไว้ด้านหน้า มาดูว่าบนหลังคานะ หลังคารถปี 2007 นะคะ หลังคาไม่มีรอยผุรอยก่อนสนิมไม่มีนะซูมไว้ก่อนแล้วสายลมแจ้ง นะคะซูมได้เนาะ <laughs> มาวันนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากรับราคาโปรโมชั่นนะคะแต่ยังไม่ได้บอกเนาะท่านผู้ชมดูนะว่าระดับตรงนี้หมุนอย่างนี้เห็นไหมดูถอยหลัง ลงนะคะขึ้น นี่ค่ะตรงนี้ ใช้ได้ปกตินะคะ มาไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวจะบอกว่าโอ้ยสายลมราคานี้มันถูกจริงไหมถูกและดีค่ะท่านผู้ชมขนข้าวขนของได้เป็นรถครอบครัวได้เพราะเป็น4ประตูนะคะเผื่อพาครอบครัวไปด้วยเนาะ ซูมเข้ามาเลยห้องเครื่องเดิมๆนะคะเอาแผ่นกันความร้อนเดี๋ยวบอกก่อนเนาะว่ามากับรถเลยนะคะอาจจะดูเก่าบ้างแต่ว่าใช้ได้ดีเนาะ 2,982 ซีซีนะคะ163แรงม้านะ คานอะไรอยู่ครบครันค่ะไม่มีตำหนินะ27991นะคะตัว R ตัว L ปกติดีมากนะคะซูมเข้าไปน็อตซูมเข้าไปได้เลยค่ะนี่คือความเดิมของรถนะ เดิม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  ตาไฟนี่ก็ขัดให้เรียบร้อยแล้วซูมได้เลยค่ะ ขัดแล้วนะคะขัดได้เท่านี้แหละนะคะ จะให้ใสกว่านี้ก็ไม่ใช่เนาะรถปี 2007 แต่ว่าใช้ได้ดีนะเป็นรถ4ประตูนะคะ4ประตูราคาถูกเท่าอีโคคาร์ทำไมถึงว่าอย่างนั้นเพราะสายลมจะขายแค่ 259,000 บาทเท่านั้นจริงเหรอสายลมจริงค่ะนะคะขนข้าวขนของได้เป็นรถครอบครัวได้เพราะว่าเป็น4ประตูเนาะราคา 259,000 บาทเท่านั้นสนใจนะคะชมภายนอกภายในนะคะแล้วก็เรื่องเอกสาร ติดต่อที่สสายลมได้เลย 0619581819 เบอร์สสายลมนะคะ 0619581819 สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ